ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพอแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของน้ารวยนะคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของน้ารวยเขาเก้าหนึ่งตรงๆนะคะงวดนี้เราฝันอีกแล้วนะคะน้ารวยฝันเห็นพ่อกับแม่นะคะถ้าฝันเห็นพ่อกับแม่ย่ำใดเลขมักจะออกตัวนี้นะคะจะออกตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะนี่เด้อค่ะงวดที่ผ่านมานนทิยามาสัมภาษณ์น้ารวยนะคะน้ารวยเพิ่นให้เพิ่นฝันว่าเพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งจำได้แต่สี่เจ็ดเจ็ดสี่นะคะแล้วเพิ่นก็ฝันเห็นพระพระอุ้มบาทเพิ่นตีเป็นศูนย์เก้าหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นพระองค์นี้ย่ำใดเลขออกเก้าหนึ่งมันก็ออกอีหลีเก้าหนึ่งล่างตรงๆนะคะแต่ว่า เอฟ ซี ก็บ่ได้โชคดีนะเพิ่นบอกว่าเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเป็นเลขที่จ่ายเคิงนะคะเป็นหน้าที่เสียดายให้นนทิยามาตามอีกว่าน้ารวยงวดนี้ฝันบ่นะคะเพื่อเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบังเอิญน้ารวยเพิ่งลงมาจากภูมันบ่ค่ะ
แม่นครับ
ฝันบ่งวดนี้ฝันบ่
ไม่ฝันดีครับอยู่แล้วครับว่า
เป็นตะได้เฮยืนบ่
เป็นตะได้เฮอยู่ครับ
อืมฝันจังใดบ่
คืออีดอก
เอฟ ซี ฟังนำแหน่
เออนะครับฝันว่าอันพอดีอันไปส่งหลวงพ่อนะครับอยู่อันไปรับหลวงพ่อจากนครพนม
จ้า
มาเมืองร้อยเอ็ด
รถเจ้าไปได้ไกลไปนั่นตีรถ
ฮอดมุกดาหารสามจังหวัดเหรอ
อื
งวดเนี่ย
มสุดยอดอีหลีเนาะรถคันนี้เนาะซื้อมาคุ้มคักๆเนาะใช้งานคักๆอืม
ครับ โอ้ใส่คุณเรียบ เมื่อที่ไปไว้ชื่อเลขรถคือไว้ซื้อเต้าเศร้าล่ะ
จ้า
ลืมซื้อออกเก็ตหนึ่งอีหลีออกเต้าเศร้าเลยไหม
เลขหยังออกเลขหยัง
เลขห้าน้อยเศร้า
อืมอืม
ของมักซื้อเลขเศร้านะ
อืมอืมอืมค่ะ
วันนี้มันก็ออกอีหลี
พ่อได้ค่ากับเขามันบ่
บ่ได้ซื้อซ้ำ
โอ
ออ้กอีหลีโอ้ยสั่นนัก
แล้วรัฐบาลไทยบางหันเจ้าได้บ่เก้าหนึ่ง
ได้อยู่ครับ
อ๋อแสดงว่าเจ้าฝันว่าเจ้าถือเลขนี่เจ้าถืออีหลีที่สุด
แม่นเพราะเขาก็ว่าอยู่ไอ้ผมฟันเลขเนี่ยไอ้บ่ได้แนวหนึ่งก็ต้องได้แนวหนึ่ง
อืม ฝันฝันว่าถือถืออีหลีเนาะ
ครับ
ถ้าฝันว่าบ่ถือก็คือบ่ถือเนาะ
แม่นส่วนใหญ่เป็นสั่นล่ะ
วันนี้ฝันว่าถือเลขบ่
วันนี้บ่ได้ทันฝันว่าถึงเลขนะครับแต่ว่าก็ฝันหวยเลียดแดงกี่คือหมดแล้วครับ
เลือดไป
เลียดอันพี่พี่ไส้
เพิ่นไปยังทะเลาะกันบ่
ในฝันนะเสี่ยวเขาฝันนะครับว่า
จ้า
ฝันไว้เรื่องเฮี้ยนก็ไปอยู่เรื่องเฮี้ยนก็ไปแหละก็นอนบนทีวีน้ำกัน
ก็ลืมข้าวเจ้าตัวมันหมกป่วยเป็นน้อง
อืมฝันก็ไปถึงเฮี้ยนน้ำกันเนาะผมเลยไปตดอัดมันมาเนี่ย
อ่า จ้า
ของตดใส่เขา
อ่า
เขาก็สู้ก็ด่าหวังว่าฉันยังด่ายังจม
อืมอืม
ก็เลยลงมาแต่ลางเฮี้ยนลงมาจากบันไดก็เลยเขาไปในเฮี้ยนเห็นพ่อแล้วพ่อก็อยู่หัน
จ้า
มันก็จ้อมอยู่หันละไอ้ว่าเศร้า
จ้า
พอแล้วมึงเศร้าไปเศร้าว่าซั่นดอกมึงเศร้าไปเศร้าว่าซั่นดอกมันก็ว่าเศร้าไอ้ผู้แม่ก็ห้องมาสูงยังไม่อัน ผิดกันเด้อพ่อซื้อสิขาเด้อท่าน
อืม
ท่านโดนพ่อก็ได้ไม้มาใส่มุมเพื่อไม้โดนฟื้นเท่าเนี่ย แต่มันเป็นของผมนะแล้วก็กรีดให้หนาอ้ายนะ
อืม
กรีดสองเทียสามเทียเลียดออกหนา บ้านนี่ไว้แม่ก็ห้องเศร้าเบี้ยเท่านี้ใช่ไหมเดี๋ยวไปหาผิดกันโดนพ่อสิขากันแล้วก็ไม้แทงใส่ขาเลยนะ
อ่า
เลียดอาบขาวันอ้ายงามไม่ออกไปยืนหน้าบ้าน เดี๋ยวไปเลียดเต็มไหลโจโจอยู่
ทะทะเลาะเจ้ากับอ้ายทะเลาะกันที่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่ตีเจ้าเพิ่นตีตาอ้ายเจ้า
เออ เออว่าไอ้เนี่ยว่าบ่เศร้า
เว้าบ่รู้เรื่องเว้าบ่เว้าแต่แนวเก่าเว้าบ่เซา
เออ แมน
เลือดเต็มโตเพิ่นอยู่ติ
แมนเดือตัวไอ้นะ
อ่าจะเราจะตีบ้างได้มัน
ผมเนาะ ผมก็ตีสองอย่าง ตี ตีอายุไอ้เนี่ยเพิ่นอายุ สี่สิบสามโทรถามหน่อยนะครับ
อืมอายุสี่สิบสามเอาเพิ่นบ่ได้อยู่นี่แม่นบ่
บ่ครับอยู่ขอนแก่น
อายุสี่สิบสาม
ครับแต่ว่าลัทธิผมเนี่ยไอ้ฟันเห็นพ่อกับแม่มาออกแปดเก้า
บ่
ครับแล้วพอแล้วก็ศูนย์ผมตีสามตัวเลยศูนย์แปดเก้า
อืม
ครับ
คืองวดว่าหันจะฝันเห็นพระองค์นั้นยามใดมันออกเก้าหนึ่งเพิ่นอุ้มบาตรจะเลยตีเป็นศูนย์เก้าหนึ่งเนาะมันออกเก้าหนึ่งอีหลี
เออ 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 อันนี้เอาลัทธิเนาะ
เออฤทธิ
ตามเคยฟันเห็นพ่อแม่น้องกันมาออกแปดเก้า
อ๋ออ๋ออ๋อ
สองตัวเรียนแปดเก้าแปดนะครับ
แต่ว่าอายุอ้ายที่เพิ่นถือพ่อใหญ่ตีนี่จนเลือดแตกเลือดแตกนี่อายุสี่สิบสามปี
อืม แม่นครับ
มีซ้ำนี่แม่นบ่
แต่ว่าให้ให้ตัดเลนกับตัดเลนแปดเก้าแล้วครับตัดตัดสองตัวอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ ตัดสองตัวนำ
แปดเก้าเก้าแปดนะครับแค่นั้นแหละครับ สามตัวให้น้ำสือกันผัด <laughs> อ่าผมมักสามตัวเนาะ
แม่น แม่น
แต่ว่าฟันโทษหรือฟันแปดเก้าสี่สามนะครับก็นี่แหละ เพราะว่า ตามนาทีเนาะฟันนี้พอกับเมียมันจะมักตัวนี้ อืมนะครับ
พ่อก็เว้าเลขแปดเก้าบ่ออกโดนแล้วเด้
อืมครับผม
สรุปว่ามีซ้ำนี่แต่ว่าไปหาพระอยู่ทั้งผู้พระบ่ได้ให้เลขมามันบ่
บ่บ่ได้ให้ครับ
อืมแล้ว
แต่ว่าอันนี้ขออยู่ผู้เพิ่นผู้เพิ่นคักอย่างนี้ครับผู้อยู่บ้านเนี่ยมันนี่บ้านที่ขอเนี่ย
บ่
พอผู้เพิ่นงวดก้อนมาให้พายหัน ให้ศูนย์เก้าเจ็ด แต่ว่าเพิ่นบ่บอกไผ
อ๋อ อ้าว
พระแล้วบ่ได้บอกไผมันก็ออกมันเข้าสามตัววะ
ศูนย์เก้าเจ็ดเพิ่นบ่ให้บอกไผ
เออผู้
เจ้าก็บ่บอกหมู่ข่อยอีหลี
บ่ผู้มันไปบอกพระอยู่หันพระอยู่หันแล้วบอกสู่ฟัง
ว่า ภูมิไปบอกพาว่าบ่ให้บอกไผ
เออ
บัดเลขออกแล้วจังบอก
เออ
เอ้าอื
แต่ว่าเพิ่นบอกไงเก้าศูนย์เก้าเจ็ด
ม
บัดนี้เพิ่นมามักเพิ่นไปเลี้ยงไหมเพิ่นก็ไปเลี้ยงกันแปดศูนย์เก้าอ่ะ
อืม หวานก็ออกคนออกมันก็ออก
ก็เลยถือโต๊ดก็เลยถือโต๊ด
มัน
เพราะแต่มันก็ได้สามตัวตรงหมดเลย
แปดศูนย์เก้าเนี่ยก็เป็นแปดศูนย์เจ็ดตัวตัวโตนมัน
เออเพิ่นเพิ่นไปซื้อ
เอ้เก้าศูนย์เจ็ดตัวตัวโตนมัน
เออ เขาเจ้าบอกศูนย์เก้าเจ็ดว่าผู้ผีมาบอกน่ะพาเพิ่นมามักเพิ่นก็ไปเปลี่ยนไหม
อ่า
เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นอันแปด
เป็น บ่แม่นแปดเป็นเก้าศูนย์เจ็ด
เออเก้าศูนย์เจ็ด
มันก็ได้โตดอื
เพิ่นไปเลี้ยงไหมเถอะนะ
ม วันนี้เพิ่นบ้านบอกมันบ่บ้านบอกพระ
พาเพิ่นบ่บอกดอกองค์นี่ ลัทธิเพิ่นบริษัทฮอก
ป้าเพิ่นสัญญากับผีปานนั้นติว่าบ่ให้บอกคนก็คือบ่บอกแหม
เออ ผมก็บอก
จังไดญาติโยมสิได้นำเนาะพระนี่เนาะ
ครับ แต่ว่าผมก็เลยขอนี่ละนี่ละผมก็เลยขอเพิ่นกัน
ขอแล้วก็เลยฝันอืมอ่าอ่าอ่าสรุปว่าน่ารวยงวดที่ผ่านมาเขาเก้าหนึ่งตรงๆนะคะงวดนี้ฝันซ้ำนี่นะคะเพิ่นว่าอายุพี่ชายเพิ่นที่โดนพ่อใหญ่ตีเลือดเต็มตัวนี่อายุสี่สิบสามปี
เออนี่ขอพูดมาละ นะครับ ครับ
ฤทธิเพิ่นฝันเห็นพ่อกับแม่ย่ามใดเลขมันออกแปดเก้าเพิ่นว่าพอเพิ่นศูนย์เพิ่นก็เลยเอาศูนย์ใส่น้ำหนาเป็นศูนย์แปดเก้าทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้น เพิ่นฟันธงให้สี่สามกับแปดเก้า เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ข่อยคือเห็นลอตเตอรี่อยู่หน้าบ้านเจ้าเพิ่นเอามาขายเราจะได้จักใบแล้ว
ผมก็ได้ ได้สองใบครับ
ซื้อไว้แล้วบ่แปด
ซื้อแล้วครับ
ซื้อแล้วแปดเก้าเก้าแปด
ซื้อแปดศูนย์เก้า
อืมแปดแปดศูนย์เก้าคือคือบ่ได้ซื้อศูนย์แปดเก้า
ครับ ครับ เพราะว่า มันว่าได้แล้วเนาะ ในมือเรียกที่มันออกมือผมซื้อมาห้าน้อยน่ะมันออกแปดศูนย์เก้า
จ้ะ บอก
เออทันทีผมกันอย่างหนึ่งคือว่าไอ้ผมซื้อมาถือแล้วมันจะออกแล้วผมเอาตัวนั้นแล้วมันซื้อเลยไง
อื
มันจะออก
มอืมอืม
แต่ว่าที่บอกตัวนี้เพราะว่ามันมักออกแปดเก้าไม่อยากให้เล่นหลายตัว
จ้าอ๋อ
ยันงง แต่ว่ามักกับเล่นไหนกันศูนย์เก้า
สรุป
ครับ แต่ว่าแปดลักๆกับแปดเก้าละแต่พันนี้พอกับเมีย
ฝันเห็นเพิ่นยามใดออกแปดเก้า
ครับลอตเตอรี่ก็ไอ้ซื้อแปดเก้าอยู่แต่ว่าท่านได้ซื้อเลย
ระหว่างสี่สามกับแปดเก้านี่มักตัวใด
ไม่ผมมักแปดเก้าแล้วครับ
มักแปดเก้าเน้นแปดเก้าเนาะ
อืม ครับ สี่สามบ่ค่อยออกแต่ว่าเกิดวันเนี้ยเนาะ
เป็นเป็นเลขที่ออกยากเนาะสี่สามเนาะ
ครับครับแต่ว่า ไอ้ไม่ได้ผมซื้อเลขห้าน้อยแล้วไอ้ซื้อว่าถือ เลขที่ผมมันออกในเมื่อนั้นมันจะมาออกได้ไงแต่ว่าตัวที่ได้ขึ้นตัวนี้นะครับแปดเก้ากับศูนย์แปดเก้านี่นะ
อืม อ่าสรุปว่ามีซ้ำนี่เด้อค่ะเพิ่นเน้นสุดๆคือเลขแปดเก้านะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาก็มาลุ้นนำกันนะคะแนวทางของน้ารวยจะเข้าอีกบ่นะคะ
ครับ ครับ
ขอบคุณน้าหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางในงวดนี้ก็ขอให้
ครับ ครับ
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของน้ารวยนะคะ เขาก็ลืมเอามาใส่จอของเจ้าไหมแต่ว่าขึ้นตัวเลขเป็นอยู่ได้เนาะ
เออ ครับ ครับครับ
ก็ขึ้นตัวเลข
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนเรียกเขา
ช่วงช่วงที่คอยบ่ได้โซ่อันนี้ให้นะ
เออเดี๋ยวจะเขียนข้อแดงครับ
อ่าขอบคุณหลายๆคันใกล้ๆมือฝันเห็นสามตัวแดงจึงเครื่องให้สัมผัสน้ำเนี่ยเด้อ
<laughs> ครับผม ผมสิบอกว่า